สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการประยุกต์ใช้หัวน้ำหยดนะครับหัวน้ำหยดระบบน้ำหยดเนี่ยสำหรับต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นไม้ขนาดใหญ่หรือพืชผลทางการเกษตรที่หวังผลผลิตนะครับอย่างต้นผลไม้แล้วกันนะครับไม่บอกว่าต้นอะไรหรอกแล้วแต่พี่จะไปประยุกต์ใช้เพราะหลายคนบอกว่าแล้วน้ำหยดแบบนี้มันจะไปให้วงรัศมีในการให้น้ำได้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิป สั้นๆให้ดูไม่สั้นหรอกคลิปยาวแล้วกันเนาะสักครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับในการที่จะทำ ระบบน้ำตรงนี้นะครับจากโจทย์วันนี้นะครับเราจะมีท่อ เราใช้ท่อ20 มิลจะเป็นเหมือนวงรัศมีของระบบน้ำนะครับ แล้วก็จะมีจำลองว่าเป็นท่อที่เดินจาก แท้งน้ำนะครับ วันนี้ระบบน้ำหยดเรานะแท้งน้ำเราอยู่สูงจากพื้น50 เซนติเมตรนะครับ50 เซนติเมตรไม่ได้สูงเป็นเมตรเลยนะแล้วลองดูว่ามันจะไหลไหมนะครับลองดูว่าจะไหลไหม ส่วนถ้าใครสูงกว่านี้ก็คิดเอาเองว่ามันจะไหลไม่ไหลนะครับผมทำจำลองให้ดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็หัวน้ำหยดที่ใช้ก็จะเป็น ขนาด2 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ จริงๆ2 ลิตรนี่ก็พอดีแล้วนะ สำหรับ คนที่ไม่ต้องการ จะลดน้ำทีละเยอะมากหรือว่าบางคนที่มีปั๊มตัวเล็กท่อเล็กปั๊มเล็กนะครับแล้วก็ มีพื้นที่ที่มันกว้างใหญ่นะครับผมแนะนำใช้หัวประมาณ2 ลิตรก็พอแล้วก็ใช้เวลาให้น้ำนานๆนะครับแต่ถ้าใครมีพื้นที่ที่ไม่ใหญ่มาก พื้นที่ที่มันเล็กๆประมาณไร่2 ไร่นะไร่2 ไร่ถือว่าเล็กแล้วนะก็ ใช้หัว8 ลิตรไปเลยนะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องให้น้ำนานนะครับ ดังนั้นโจทย์ของเราก็จะมีแค่นี้เองมีหัวจ่ายน้ำนะครับ มีท่อสิ่งแรกนะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ อีกตัวหนึ่งก็คือ3 ทาง20 มิล3 ทาง20 มิล3 ทาง20 มิลเนี่ยให้เอามาใส่อย่างนี้เลย นะครับ ตรงท่อเนี่ย เราก็เอา3 ทางมาเสียบใส่อย่างนี้เลยนะครับ โอ้มันกระโดดได้วะ <laughs> มันกระโดดได้ ผมเสียบแค่นี้พอนะผมกลัวเสียบลึกดึงไม่ออกนะมันแน่น ตรงนี้นะครับ นี่สำหรับคนที่ถามผมว่าทำยังไงนะครับ ไอ้เฮงเฮงมานี่หน่อยยกต้นไม้มาหน่อยแล้ว อันนี้ก็เป็นวงแล้วนะสมมุติว่าต้นไม้อยู่ตรงกลาง เฮงเฮงเอาท่อนั้นมาหน่อย นี่ท่อนี่สมมุติว่าเป็นต้นไม้ท่อดำใหญ่ๆอ่ะ ได้แล้วมา เอาไว้ตรงกลาง อันนี้ต้นไม้ <laughs> อันนี้คิดว่าเป็นต้นไม้นะ ถ้าต้นใหญ่เราก็อาจจะวงใหญ่ได้แล้วแต่ว่าคนอยากจะได้ถ้าต้นเล็กมันก็มีวิธีการนะหนึ่งก็คือเราก็ตัดท่อให้มันเล็กหรือสองเราก็ทำเป็นเลข8นะทำเป็นเลข8เดี๋ยว ว้าย เดี๋ยวตัดคลิปตรงนี้นิดนึงนะ เดี๋ยว ทะเลาะกับท่อก่อน มันจะเป็นเลข8ยังไงวะเนี่ย โอ้ไม่ตัดละ เดี๋ยวท่อพับ <laughs> คือมันเป็นเลข8ได้นั่นแหละแต่ว่าท่อเรามันเบี้ยวไง เราก็ไม่ต้องพูดก็ได้อะ เอาเป็นท่อแบบนี้ก่อนก็ได้อะ มันจะเสียเวลา ก็เอาถึงตรงต้นไม้เนาะ ถึงตรงต้นไม้ก่อนอะ เดี๋ยว ให้มันสวยๆก็ สมมุติว่าตรงนี้เป็นต้นไม้นะครับ ตรงนี้เป็นต้นไม้ถ้าเราอยากจะได้ใหญ่เราก็ตัดท่อเส้นนี้ ให้มันกว้างๆแล้วกันเนาะให้มันกว้างๆใหญ่ๆ แต่ถ้าอยากได้เล็กๆก็ตัดให้มันเล็กๆนะครับ เพราะเราก็ใช้แค่ท่อตัวนี้กับ3ทางท่อนี้ตกประมาณเมตรละ2 บาทนะครับ LDPE เนี่ยเมตรละ2 บาท ตรงนี้ใช้ประมาณสัก3 เมตรก็6 บาท7 บาทข้อต่อตัวนี้น่าจะประมาณ5 บาทมั้งนะครับ3ทาง20 มิลเนี่ยนะครับส่วนหัวจ่ายน้ำเรา ปกติหัวละ2 บาท แบบชดเชยแรงดันนะครับเนี่ยหัวละ2 บาท แต่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วผมขายหัวละบาท ขายให้มันหมดเฉยๆนะ จัดโปรให้ FC ถามว่าหมดไหมไม่หมดหรอกเดี๋ยวเขาก็ซื้อมาเพิ่มมันแหละพูดไปงั้นแหละ หัวละบาทแล้วกันนะครับ ไม่มีที่ไหนขายหรอกนะครับหัวละบาทเป็นแบบชดเชยแรงดัน เนี่ยมีแผ่นยางอยู่ข้างในนะครับ มียางไดอะแฟมอยู่ ปรับแรงดันมันนะครับเนี่ย เวลาจะใช้ เราก็เจาะเข้าได้เลยนะ เจาะ เรามีตัวเจาะหนึ่งอัน ระยะห่างของรูที่จะเจาะ อยู่กับดินนะครับถ้าเป็นดินทรายก็เจาะระยะ10 เซน10 เซน20 เซนถ้าเป็นดินร่วนก็ สัก 30-40 เซนนะครับถ้าเป็นดินเหนียวก็ 50-60 เซนนะครับที่เราจะเจาะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็แล้วแต่พี่จะเจาะแล้วกันนะแล้วแต่พี่เลย ครับเจาะถามว่าเจาะล่างหรือเจาะบนนะครับ จริงๆก็เจาะข้างๆก็ได้นะครับ เจาะข้างๆเจาะบนๆก็ได้นะแต่ถ้าเจาะล่างเนี่ยบางทีตะกอนมันชอบวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับแต่นิสัยผมชอบเจาะด้านข้างนะครับ เจาะอย่างนี้เลยเนี่ยธรรมดาเนี่ยครับ เจาะแล้วก็ นี่แทงลงไปได้เลยนะ เนี่ยแค่นี้นะครับนี่ เสร็จแล้วนะ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับนี่ เอานี้ถือว่า30 เซนแล้วกันนะอ่ะ กี่หัวไม่รู้อ่ะแต่ผมเคยไปทำ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆผมใส่ไป12หัวเลยนะ กะให้มันเท่ากันก็พอ ร้อนนะพิง ร้อนใช่ไหม ทำไมไม่ใส่หมวกล่ะ กะเอาด้วยตา ทำง่ายนะครับนะทำง่ายเจาะแค่นี้เองนะครับเนี่ยเจาะแค่นี้เอง ไอ้มาช่วยหน่อยเร็วเอาหัวใจน้ำออกมารอหน่อยเร็ว
ไอ้มาเอาหัวใจน้ำออกจากถุงไหมคะ
เอาหัวใจน้ำมา
แกะหัวใจน้ำออกเลย
ไม่ต้องฉีกใหญ่นะไม่ต้องฉีกใหญ่เอาแค่นี้นะ ฉีกแล้วมันชอบใช้ไม่หมด นี่นะครับเราก็ใส่ไปอย่างนี้แหละ กี่หัววะเนี่ย
แดดก็ร้อนลมก็เย็น
เดี๋ยวร้อนนะ มาดูใกล้ๆก็ได้นะทิ้ง หัวแบบนี้ดีนะครับก็คือถอดล้างได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าถอดล้างไม่ได้นะถ้าตันนี่ถอดล้างได้นะเนี่ยเจาะก็เจาะแค่นี้นะรู3 มิลนะครับ เนี่ยเจาะไปเลยนะ ถ้าจะใช้สายไมโครก็เป็นสายไมโครตัวนี้เป็น4/7นะครับ 4/7 5/7ก็ใส่ได้แต่ถ้าโดนแรงดันมันชอบเด้งหลุด เนี่ย นี้นะครับอันนี้ก็10 บาทนะ10 บาทตัวเจาะเนี่ยมันจะจับอย่างนี้นะนิ้วโป้จับอย่างนี้นะ เจาะไปด้านข้างเลยอย่างนี้นะครับ นี่นะ นี่ แล้วก็บีบตรงนี้นิดนึงเสียบเข้าไปป๊อกเลยมันจะดังแป๊กนะครับมันจะเข้า ผมใส่ไม่ห่างนะครับ นี่อย่างนี้ หัวน้ำหยดเนี่ยต้องการแรงดันเริ่มตั้งแต่ถ้ารุ่นนี้นะ 0.3 บาร์นะครับ 0.3 บาร์ถึง 1 บาร์ แต่น้ำถังต่ำๆนี้ก็ไหลแล้วนะ แต่ความหมายคือถ้าเราไม่มีแรงดันเลยนะครับ มันชอบตันได้ง่ายนะครับแต่ถ้ามันมีแรงดันช่วยหน่อยสิ่งที่มันเป็นตะไคร่เป็นอะไรมันก็จะไม่อุดตันง่ายนะครับ ก็จะดีในระดับหนึ่ง เห็นชัดอยู่ใช่ไหมปิ๊ง นี่ ทำง่ายไหม อันนี้กรณีต้นไม้ใหญ่นะครับ กรณีต้นไม้ใหญ่ๆเลย แต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆที่ไม่ได้หวังผลผลิตเช่นไม้ป่าเช่นต้นไผ่เนี่ยที่เลี้ยงให้มันโตแล้วแบบต่อจากนั้นเทวดาเลี้ยงนะครับ ก็เทวดาเลี้ยงไงหมายถึงว่าฝนตกใส่อ่ะ เราก็ไม่ต้องใส่หลายหัวขนาดนี้แต่ว่า <laughs> มีคนถามผมมาไงบอกว่า จะให้มันเยอะๆได้ยังไงแล้วมันจะไปกระจายรัศมีได้ไงก็แล้วแต่ไงทรงเนี่ยไปประยุกต์เอานะไม่ได้บอกต้องทำตามแบบนี้นะครับ กำลังจะบอกว่าต้องไปประยุกต์เอาเนี่ยเสร็จละ กี่หัวครับเนี่ย นับดูสิ กี่หัว
สี่หัว
14 หัว ต้นไม้อยู่ตรงกลาง คิดว่าไหลไหมถังแค่นี้ คิดว่าไหลไหมไม่ไหล
ไม่ไหว
ไม่ไหลเพราะอะไรมันเตี้ยเกินไปเนี่ย มันต่ำไปเนาะ ไม่ไหลจะมาทำให้ดูทำไมล่ะ
ไม่ต้องไปต่อตรงนี้หรอ
เอาลองไปใส่ดู
ที่ไหน
เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็นวาล์วธรรมดานะครับ วาล์วปีกผีเสื้อ มันจะเป็นวาล์วสำหรับท่อLDPE 16 มิล นะครับไอแบบที่ผมใช้เนี่ย มีแบบล็อกด้วยนะกันท่อหลุดกรณีใช้ปั๊มใหญ่ๆผมแนะนำนะครับว่าตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญบางคนเนี่ยชอบใช้เป็นแบบ ยาง permeate แต่ผมไม่ใช้นะยาง permeate นานๆไปลูกยางเนี่ยมันจะ สึกหรอแล้วก็จะรั่วจะซึมนะผมจะใช้ระบบเกลียวนะครับเกลียวจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน เนี่ยเกลียวพิง ไม่ว่าทางท่อน้ำหยดนะผมจะใช้แบบเกลียวแบบเกลียว จะไม่ใช้แบบยางเสียบ permeate เนี่ยพวกนี้เป็นยางเสียบ permeate นะไม่ได้ค่อยได้ใช้จะต้องมีลูกยางด้วยบางทีลูกยางมันสึกระบบของผมใช้เนี่ยผมจะใช้แบบเกลียวเนี่ยจะเป็นแบบเกลียวแบบเกลียวแล้วก็ล็อกนะครับ มันจะมีแบบเกลียวธรรมดากับเกลียวล็อกแต่ผมจะใช้แบบเกลียวแล้วล็อกด้วยมาทางนี้มา เพราะว่าอะไร เพราะบางทีเราไม่ได้ใช้แค่ gravity จากแรงโน้มถ่วงของโลกจากถังอย่างเดียวนะเราใช้ปั๊มอัดด้วยในระบบใหญ่ๆเป็น10ไร่เนี่ยถามว่าต้องใช้ปั๊มไหมก็อาจจะใช้แต่ว่าจะใช้หอส่งเฉยๆก็ได้อย่างที่ผมใช้หอส่ง ผมมีทั้งไซส์3เมตรไซส์ทั้ง6เมตรนะออกทั้งหมดไม่ได้มีปัญหา จะใช้แค่ เมตรเดียวก็ได้ก็ไหลเหมือนกัน ไหลเยอะไหมก็เป็นกิโลอ่ะนะครับแต่ว่าท่อต้องใหญ่นะแล้วก็น้ำต้องเข้าถังให้ทันตัวแปรมันมีแค่นั้นนะครับน้ำต้องไม่หมดจากถังนะครับมันก็ไหลได้แล้วสองก็ท่อที่จะเดินไปเนี่ยมันต้องใหญ่เพราะว่าถ้าท่อเล็กเนี่ยมันจะมี friction head loss ในท่อแรงเสียดทานในท่อทำให้น้ำมันไปไม่ถึงปลายทางแต่ถ้าท่อใหญ่มันจะไปถึงเดี๋ยว เห็นพิงร้อนละเดี๋ยวรีบถ่ายดีกว่า ที่หลังก็เตรียมหมวกมาด้วยนะ ก็เสียบตรงนี้เข้าไปนะครับ เนี่ย พอดีท่อมันเก่ามันไม่ค่อยนั่นนะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปตรงเนี้ย โอ้ย <coughs> ไม่ต้องตามผมก็ได้นะ <laughs> ท่อหลุดอะ เสียบแค่นี้ก็พอไม่ต้องเอา เนี่ยมันจะเข้าล็อกของมันนะมันเข้าล็อกของมัน มันจะมีเงี้ยงปลาไหลของมันนะแล้วอันนี้ก็เข้ามาอันนี้ก็เข้าไปเสียบธรรมดา เสียบปุ๊บ แล้วก็ล็อกเลย ดีกว่าหางไหลทั่วไปนะข้อต่ออย่างนี้ดีมากนะ ในออนไลน์ยังไม่ค่อยเห็นนะมีที่นี่ที่เดียวแต่ไม่ได้ขายนะเอามาโชว์เฉย <laughs> ยังไม่ได้เอามาขาย ผมชอบลองของทีนี้เราก็เปิดวาล์วได้เลย เปิดวาล์วได้เลยอ่ะพี่ไอ้เถิบต้นไม้ไปหน่อยแล้ว อ่ะพิงถ่ายมุมกว้างหน่อยเดินออกไปดูมุมกว้าง
นี่เหรอ
อ่ะ ทีนี้เราจะเปิดวาล์วแล้วนะ จะไหลไหมเนี่ย เสียงน้ำไปฟังเสียงน้ำน้ำออกไหม เฮ้ยออกมาแล้วนิดนึงเห็นไหมเนี่ย หยดไหม
หยดนะหยด
เอาลองดูดูทุกหัวพิงลองถ่ายดูออกนะครับเห็นไหมครับ ถ้าทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ กรณีที่เป็นดินเหนียวนะดินร่วนนะมันจะแผ่เต็มหมดนี่เลยนะครับเขาจะชอบให้มันอยู่ข้างนอกเพราะอะไรมันจะล่อรากพืชออกมานะ ต้นไม้เนี่ยมันก็จะวิ่งหาน้ำ ถ้าเราเอาน้ำไปไว้ตรงโคนเลยอ่ะมันก็ไม่วิ่งไปไหนมันก็อยู่แต่ตรงนั้นแหละนะครับข้อดีของหัวน้ำหยดคือถ้าเราตีเป็นวงปุ๊บ แล้วน้ำมันหยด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 รอบรอบรอบรัศมีทรงพุ่มของต้นไม้เนี่ย รากไม้มันก็จะวิ่งออกมาหาน้ำหาอาหารนะครับ แล้วมันวิธีนี้ การให้น้ำแบบเนี้ย ข้อดีของมันคือใช้ปั๊ม ตัวเล็กมากไม่ต้องใช้แรงดันสูงแต่เน้นมวลน้ำเยอะๆนะครับเพราะมันจะทำให้ทั้งแปลงเนี่ยพื้นที่10ไร่เนี่ยใช้ปั๊มแค่2แรงม้าก็ได้นะครับเหมือนถังน้ำเราเนี่ยถังอยู่แค่ต่ำๆนี้นะ ไหลไหมไหลทุกหัวนะ ออกดีแปลว่าถ้าใหญ่กว่านี้แล้วสูงกว่านี้พี่คิดเอาเองนะ บางคนถามผมว่า3เมตรมันจะไหลไหมผมถามว่าไอ้เหี้ยผมสูงแค่50เซนเองนะมันก็ยังไหลอ่ะแล้วพี่สูง3เมตรก็คิดเอาเองว่ามันจะไหลไหมนะครับออกไหม หยดดีไหม
หัวเลยค่ะ
หัวละบาทนะครับหัวละบาท
หัวละบาทเองถูกมาก
<laughs> ปกติคนอื่นไม่ขายหรอกเราขายเล่นๆกันเฉยๆอย่าไปซีเรียสแต่ให้เห็นภาพนี้ได้ว่ามันออกทุกหัวเลยนะครับ แล้วถ้ามันเป็นดินเนี่ยมันจะซึมลงไปในดินแล้วมันก็จะตีวงออกไปกว้างๆนะครับตีวงออกไปกว้างๆดินมันก็จะ กระจายรัศมีของมันออกไปเองนะครับ เห็นไหมว่ามันเริ่มแผ่ออกไปแล้วนะนี่แค่ให้ไม่เท่าไหร่อันนี้ให้จำลองว่าเป็นดินมันก็จะหลากไปตามพื้นที่อย่างนี้นะครับ นี่คือหัว2ลิตรทีนี้ให้ดูหัว8ลิตรหัว8ลิตรไหลขนาดไหน ถ้าหัว8ลิตรต่อชั่วโมงจะไหลประมาณนี้นะครับหัว8ลิตรต่อชั่วโมง
อันนี้คือไม่ได้บีบเลย
อันนี้ไม่ได้บีบมันก็ปล่อยไหลธรรมดานั่นแหละ ถามว่าถ้ามีแรงดัน1 บาร์ด้วยไหลแรงกว่านี้อีกนะ แต่ข้อดีของมันเนี่ย ผมชอบหัวน้ำหยดมากเพราะ1มันถูก2มันไม่เปลืองปั๊มน้ำใช้ submerse แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียว2แผงก็ลดได้เป็นไร่แล้วนะ3คือ ต้นทุนค่าวัสดุต่างๆถูกมาก4คือท่อเนี่ยใช้ท่อเล็กๆก็ได้ท่อนิ้วเดียวก็ได้ท่อ2นิ้วก็ได้ ถ้าพื้นที่10ไร่เดินท่อ2นิ้วผ่ากลางก็จบเลยได้นะครับเห็นไหมว่าน้ำออกทุกหัว เดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆนะว่าสัก5 นาทีมันยังออกไหมเห็นไหมน้ำยังอยู่ในถังอยู่เลยนะ ผมไม่ได้กำไรหรอกนะไอหัวน้ำหยดเนี่ยเพราะปกติผมทำระบบปั๊มตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้หวังกำไรจากตรงนี้หรอก เอามาขายหัวละบาทเฉยๆ แล้วบางทีก็เอาปุ๋ยน้ำมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าเป็นถังไอ้200 ลิตรอ่ะ ก็เทปุ๋ยใส่แม่งเลยนะครับแล้วไอ้ หรือไม่ใช้เป็นถังเบ้าอ่ะถังแบบนั้นอ่ะทิ้งมานี่ ใช้เป็นถังแบบเนี้ย นี่เนี่ยถ่ายไปทางถังนู่น ก็ต่อท่อน้ำออกสมมุตินะถ่ายตรงนี้ก็พอ ถังเบ้านะแล้วก็ต่อท่อน้ำออกนะครับแล้วข้างบนก็ใส่ปุ๋ยได้อันนี้กรณีว่าใส่ปุ๋ยหรอกใส่ลูกลอยไฟฟ้าไว้ด้วย กรณีเราใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย เราก็เอาโซลาร์เซลล์เติมใส่ถังเบ้า นะครับถังเบ้าก็อาจจะสูงขึ้นมาประมาณสักเมตรนึงก็ได้ แล้วเราก็ใช้ลูกลอยไฟฟ้า มันก็จะสูบน้ำเข้ามาเรื่อยๆพอมันเต็มถังเดี๋ยวมันก็หยุดเองนะครับทีนี้ น้ำเนี่ยยังไงมันก็ไหลออกเพราะหลัก gravity แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ย ต่อให้มัน จะสูงไม่มากแต่มันก็จะไหลออกแต่อย่างที่บอกนะว่ามันจะมีตัวแปรสำคัญอยู่แค่2ส่วนหลักๆที่ทำให้มันออกคือ1ท่อต้องใหญ่ในกรณีที่เดินทางไกล กรณีที่พี่จะไปทำเป็น10ไร่อ่ะ10ไร่นะที่เคยถามว่าพื้นที่10ไร่ จะต้องใช้ท่ออะไรเมนต้องอย่างน้อยเป็น2นิ้วนะครับเมนเป็น2นิ้วแล้วก็ค่อยใช้เป็นท่อ25มิลอย่างนี้ไอ้20มิลอย่างนี้ก็ได้16มิลก็ได้ เป็นแขนงออกไปนะครับ ส่วนแท้งน้ำเนี่ย ก็จะต้องมีน้ำตลอดนะครับไม่ใช่บอกว่า น้ำไม่เต็มถัง น้ำหมดมันก็ไม่ไหลเป็นธรรมดาสิพี่ ไม่ใช่ถามผมแล้วถ้าน้ำไม่มีมันจะไหลไหมโอ้โห มีคนถามอย่างนี้น้ำไม่มีมันจะไหลได้ไงพี่ คือถ้าน้ำมันมีเต็มถังเนี่ยมันก็ไหลได้อยู่แล้วแต่บางคนคือน้ำจ่ายออกเนี่ยจ่ายเยอะมากเลย จ่ายเยอะมากไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะท่อมันรั่ว เขาทำเนี่ยเขาใช้ระบบลูกยาง permeate พอใช้ลูกยาง permeate เสียบเข้าเสียบออกมันรั่วเวลาเปิดปิดแต่ของผมใช้เป็นเกลียวนะพี่ต้องใช้เป็นเกลียว เนี่ยเป็นเกลียวเกลียว4หุน ถ้าเป็นแบบลูกยาง permeate เสียบอ่ะบางทีงัดไม่เป็นลูกยางขาด หรือว่าโดนแดดนานๆไปลูกยางก็ขาด หรือมันโดนยางโดน ยาปุ๋ยอ่ะมันเค็มลูกยางก็เปื่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าไปใช้ลูกยาง permeate นะ ในกรณีทำระบบน้ำหยด เพราะว่ามันถูกก็จริง แต่ มันจะมีจุดรั่วซึมเยอะพอมีจุดรั่วซึมเยอะ ระบบน้ำหยดก็จะไม่มีประสิทธิภาพ เพราะว่ามันรั่วไปทางอื่นหมดทำให้ น้ำมันหมดถังเร็วทำให้ สูญเสียแรงดันของปั๊มหรือกราวิตี้ออกไปนะครับ แล้วน้ำหยดจะไม่ออก ในกรณีอย่างนี้คือไม่มีรูรั่ว สังเกตตั้งแต่ตรงนี้มีรั่วไหม
ไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีเอาไล่มา เพราะมันเป็น Fidlock นะตัวนี้ล็อกเลยนะ ข้อต่ออย่างดีนะครับ ตัวหนึ่ง10 กว่าบาทนั่นนี่ตัวนี้ ถ่ายมานี่ ไอ้ตัวนี้มันยังไม่มีแรงดันมันก็เลยไม่รั่วนะแต่ถามว่าแบบล็อกเรามีไหมแบบล็อกก็มีนะแบบล็อกแบบนั่นเลย อันนี้เป็นแค่หางไหลธรรมดานะครับ แต่แบบล็อกก็มีเพราะบางคนเนี่ยถ้าเสียบแค่นี้โดนปั๊มเข้าไปเด้งหลุดเด้งหลุดเด้งหลุดเดี๋ยวผมพามาดูแบบล็อกเนี่ยแบบล็อกตรงนี้ มานี่ นี่แบบล็อกเป็นอย่างนี้ อันนี้20 มิลนะครับล็อกเลย เปิดออกมาดูมันยังไง ก็เหมือนกันกับตรงนั้นแหละนี่ก็อันนั้นก็เสียบท่อเข้ามา แล้วมันก็จะใหญ่ตรงนี้ใช่ไหมพอเราสวมเข้าไปเนี่ย แล้วอันนี้ปิดเข้าไปเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมาบีบทำให้ท่อยังไงดึงก็ดึงไม่หลุดนะครับแบบนี้แบบดี แบบนี้ดีมากไม่หลุดนะสำหรับชาวสวนที่มีทุนหน่อยนึงนะเพราะตัวนี้มันอาจจะ14-15 บาทเนาะตัวมันดี แต่ถ้าแบบธรรมดามันจะเป็นแบบนี้หางไหล ไม่ค่อยดี มันต้องเอาลวดมามัด ไอ้นี่พอเสียบปุ๊บ ต้องใช้ลวดมัด บางทีลวดมัดเป็นสนิม รัดไปรัดมาหลุดอีก บางทีเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอีกแหละ มาเรากลับมาดูก่อนจะจบคลิป ทำง่ายไหมเมื่อกี้ ง่ายนะเราออกไหมยังออกอยู่ไหม
ยังออกอยู่เลย
ออกนะ ไม่ได้ตันง่ายนะแล้วถ้าตันทำไง ถ้าตันก็ถอดล้างนะครับ ถอดล้างไง ก็บิดออกอย่างนี้เลยนะ
ถอดทิ้งหรือเปล่าคะ
ก็หัวละบาทก็ถอดทิ้งได้เลยนะ เนี่ย ก็ถ้าตันนะ แล้วก็ถอดลูกยางออกมานะเนี่ย ถอดออกมาเนี่ยทำความสะอาดเคาะเคาะ เป่าเป่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่คืน เห็นไหมว่าน้ำแค่แรงดันจากถังน้ำมันก็ยังออกนะ แล้วก็หมุนเข้า นี่ หยดเหมือนเดิมนะ หยดไหม หยดนะ นี่ สวยไหม
สวยมาก
หัว2 ลิตรกำลังดีเลยนะ แล้วลองดูดิ นี่ยังไม่เปิดถึงชั่วโมงนะ น้ำเริ่มเป็นตีวงแล้วนะ น้ำเริ่มกระจายเริ่มอะไรละ ยังไงต้นไม้ก็รอด ยังไงต้นไม้ก็รอดนะครับแล้วก็โตได้ด้วย กรณีบอกว่าอ่ะ ถ้าอยากได้100ลิตรต่อวันล่ะ บางต้นไม้เขาบอกว่าต้องการน้ำที่100ลิตรต่อวันแล้วเราใส่ไป12หัวเนี่ยกี่หัววะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14คูณ2เป็น24เท่ากับ24ลิตรต่อ
ชั่วโมง
ชั่วโมงแปลว่าวันหนึ่ง
แล้วก็สี่
4ชั่วโมงก็ได้100ลิตร ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
4ชั่วโมงได้100ลิตรกรณีนี้ก็คือไม่รีบไง ไม่รีบแล้วมันต้องไม่ต้องใช้ปั๊มตัวใหญ่ใช้กราวิตี้ก็ได้ท่อก็เล็ก แต่ถ้ารีบล่ะ ถ้ารีบก็เอาหัวน้ำเงิน อยู่ไหนวะหัวน้ำเงินเมื่อกี้
เอาหัวเสือน้ำสีน้ำเงิน
อยู่นี่ หัวนี้8ลิตรถ้ารีบนะ พี่ก็ใส่หัวอย่างนี้ หัวอย่างนี้10หัว14หัวแปลว่าลดน้ำแค่ชั่วโมงเดียว เพราะ10หัวก็80ลิตรจริงไหม12หัวก็100ลิตรก็เนี่ยมาดูเทียบกัน แม่งจริงๆมันก็เร็วต่างกันไม่เท่าไหร่นะแต่เหมือนเม็ดมันใหญ่กว่ากันนิดนึงเนาะ
มันไหลถี่กว่าเนาะ
ถี่กว่าเนาะ จริงๆก็เกือบจะเท่ากันเลยนะ <laughs> อันนี้8ลิตรนะ ก็นั่นแหละครับ ถ้าอยากได้ กี่ลิตร ต่อวันต่อต้นก็ไปคูณเอาแล้วก็ไปเปลี่ยนหัวเอามันมีตั้งแต่2ลิตร4ลิตร8ลิตรเห็นว่าตัวใหม่มาก็16ลิตรแปลว่า เราก็ไม่ต้องซีเรียสแล้ว ส่วนเรื่องของรัศมีก็ทำตามที่บอกนะครับทำแบบนี้หลายที่เขาก็ทำนะ เนี่ยเขาทำแบบนี้แหละถ่ายมุมกว้างแล้วจะจบละ ออกดีทุกหัวนะ เอาที่เรามาไล่ทีละหัวเลยก่อนจบมาเอาหัวแรกเป็นไงมาดูทีละหัว ออกไหม
ออกค่ะ
หัว2 3 4 5 5นะ
อืม
6 7
อืม
ตัวนี้มันงัดสูงขึ้นนะมันจะหยดช้าลงนะเพราะมันแทงสูงอ่ะ8
อืมใช่ อืมอืม
9 9 10 10วางสูงไอ้10ไม่ไหลไว้เอาไหลอยู่ไหลอยู่
ไหลอยู่นี่
เมื่อกี้ยกสูงไป10
อืมเอ๊ะ
11 ถ้าเรายกสูงบางทีถังมันเตี้ยไง
อืม
11ก็หยดนะ12 12ก็ออกดีอยู่13ออกนะ14ออกเห็นไหม ถ้าตันทำไงหัวระบาดถอดโยนทิ้งแม่งเลย
กดทิ้ง <laughs> ไม่ใช่สามารถล้างได้นะ
ล้างได้ล้างได้ อาจจะเป็นผมก็ถอดโยนทิ้งแม่งเลยนะถูก เห็นไหม เดี๋ยวเราเปิดไว้อย่างนี้ทิ้งไว้สวยงาม มีคำถามทักมา หัวระบาด ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำในสไตล์ใหม่ๆให้ดู เพราะว่ามันจะมีเรื่องของเทปน้ำหยดด้วยนะครับ ว่ามันจะออกไม่ออก แต่เคสเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้ พี่ๆเกษตรกร มือใหม่ได้นะ เพราะต้นทุนถูกแล้วก็เห็นได้ว่าถังน้ำสูงแค่50เซนเนี่ยมันก็ไหลนะครับ ดังนั้นถ้าพี่ทำสูงสักเมตรหนึ่ง แล้วใช้ถัง 2,000 ลิตร ถัง 2,000 ลิตรเนี่ยมันจะสูงประมาณ2เมตร ก็เท่ากับว่าน้ำมันก็สูง3เมตรแล้วนะ ยังไงน้ำก็ไปทั่วทั้งสวนได้เหมือนกันนะครับอันนี้พูดให้แรงบันดาลใจเฉยๆว่า ถ้าอยากทำแบบลงทุนไม่เยอะทำยังไง ก็เฉลี่ยไร่ละ 2-3,000 บาท แต่ถ้าอยากลงทุนเยอะๆไร่ละ2ล้านเราก็ทำมาแล้วนะครับ10ไร่2ล้านก็ทำมาแล้วใช้ระบบปั๊มใหญ่ๆอย่างนี้เลย นะครับใช้ใหญ่ๆก็มีแบบแพงๆก็มีแบบถูกๆก็มี ระบบนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับ สวนข้างบ้านแล้วกันนะครับ พวกบ้านจัดสรร หรือทุกคนแหละที่มีบ้านแล้วมีพื้นที่ด้านข้างอยากจะปลูกต้นไม้ไม้กระถางนะครับ ก็ใช้น้ำหยดแบบนี้ ยิ่งถ้ามีปั๊มอัตโนมัติเนี่ยต่อเข้าก๊อกน้ำในบ้านเลย จบง่ายกว่านี้นะ ไม่ต้องมาดูถังน้ำเลย รับรองว่าออกทุกหัว พวกบ้านจัดสรร โรงแรมรีสอร์ทที่มีไม้กระถาง หรือเป็นต้นก็ได้นะครับ ก็จะเสียบไปแต่ละต้น รวมไปถึง โคกหนองนาที่ปลูกต้นไม้แบบ ไม้ป่าหรือไม้พยุงยางนามะค่าต้นไผ่อะไรอย่างเงี้ยที่เลี้ยงให้มันรอด แล้วพอมันโต3ปีแล้วก็รื้อระบบออกนะครับอย่างเงี้ยเหมาะมากนะครับ แล้วผมก็ลองทำมาแล้วโตดีมากนะครับ มันจะค่อยๆซึมลงแล้วต้นไม้มันจะได้น้ำตลอดมันจะชุ่มชื่นนะครับ มันจะไม่ชื้นแฉะนะครับ มันจะได้น้ำตลอดเลยมันจะดีมากๆดังนั้นน่ะ เกษตรกรกลุ่มโคกหนองนา กลุ่มที่แบบ อยากทำเกษตรกลุ่มเกษตรกรวันหยุดน่ะที่ยังมีทุนไม่เยอะยังอยากใช้ระบบนี้อยู่ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ใช้อุปกรณ์เนี่ยทั้งหมดทั้งเซ็ตเนี่ยถ้าผมบวกนะ อันนี้ประมาณเมตรละ2บาท ใช้ไปประมาณ5เมตร5เมตรก็10บาท หัวจ่ายน้ำหัวละบาท14หัว ก็14บาท ข้อต่อใช้2ตัว ตีไปตัวละ5บาทนั้น10บาทก็15บาท เป็นเท่าไหร่วะ14บวก10เป็น14บวก10ก็เป็น24บวกอีก10หัววาล์วจ่ายน้ำบวก15 24 30 40บาท40บาทต่อต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งนะครับรวมท่อรวมหัวนะไม่ใช่แค่หัวอย่างเดียวนะรวมทั้งหมดแล้วอ่ะก็ยังตกแค่ต้นละประมาณ40บาทนะครับ ถ้า100ต้นก็คงจะประมาณ 4,000 น่ะประมาณนั้นนะครับแต่ถามว่าไม่แพงหรอกไม่แพงเพราะระบบนี้มันใช้ได้ยาวนานเลย แต่ถ้าสมมติพี่ๆอยากได้ถูกๆพี่ก็ต้นละหัวก็พอเอาดูต้นละหัวดิแค่นี้มันก็ลากไกลแล้วนะ แผ่เป็นรัศมีแล้วนะ เดี๋ยวรากไม้มันก็จะวิ่งออกมาหาน้ำเองแหละแต่ถ้าเป็นดินมันจะไม่ใช่อย่างนี้ดินมันก็จะชื้นเข้าไปนะครับมันก็จะวิ่งหากันได้ง่ายกว่านี้อันนี้บนปูนปูนก็จะหลากไปเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับเป็นคลิปยาวๆให้พี่ๆได้มีแรงบันดาลใจไปทำเกษตรแล้วกัน ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะฝากกดติดตามด้วยกดติดตามด้วยกดแชร์ด้วยสวัสดีครับ